เบอร์เบอร์เบเบ้เนาะกูก็ได้โอ้ยใส่มาแล้วบ้า ส่วนโอ้ยฝนตกกูกะลม <laughs> เอากูในปี จนกูกะง่ายบุงพูด ตาย ฝนตกพี่น้องฝนตกห้ามดอกบักม่วง
ดินอ่อนก็ได้
ดินอ่อนประสันดมเป็นดม กาสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนค่ะพบกับพี่ลาฟ้าพากินคนละสาวว่าพื้นคือเก่าค่ะ มื้อนี้มาตำซั่วข้าวปุ้นนะคะโลหนึ่ง สวัสดีแม่บักนี่พ่อตื่นแต่นอนเดี๋ยวนี้เป้า
ค่ะสวัสดีจ้าพี่น้องไปสุภทุกคนพบกับพระเจ้าลุงนภาคนเก่าคนเดิมจ้า
อืม ไอ้นี่ก็ว่ากูบอกกูบ่ซีเรียสนะ สั่งมึง ใส่หัวผักเทียมจ้า
มานี่ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ ขึ้นมาดี
ที่เป็นอัตโลเพิ่นขึ้นได้ อีปุ้ยก็เฮาบัดนี้ มาพี่น้องมากินตำซั่วนะคะตำซั่วข้าวปุ้นโอ้ยของแก้มมื้อนี้ดอกบักหลายหนึงอย่าฟ้าวเด้อขอตำก่อนขอตำก่อนเด้อ เอียงเฮาอีแล้วมื้อนี้ฮะ บักพริกสิบหน่วยเลยจ้า อืม บักพริกสิบหน่วย
ไปลงไป
ขอสิใส่กะปิเด้อเด้อจะนอนขอมักใส่กะปิเด้อเวลาตำอยู่บ้านเฮาเขามักใส่กะปิมันบ่เฮ้ย อืมจังนัว ชูรสจ้า
สร้างมึงอะหมด
ชูรสปลาไหลไปไหนจ้า ใส่ไปโลดใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้าใส่หลายๆสมอยโลน
ไปลงไปอยู่ล่างผมลงไปอยู่ล่างผมไป
น้ำตาลสองช้อน
ลงอยู่ข้างล่าง
อุ้ยนี่ก็วุ่นวายแต่กับหมา โคกปะเนี่ย กูจะตำสู้ไอ้กินนี่กินบ่
อีสานว่านั่นน่ะ
หืม
แหนมหมู
สิมาแหนมหมูจะได้หมูย่อเออได้หมูย่อแก้มหมูย่อนะจ้าอย่าสื่อน้ำยายนี่ขี่ตัวขายกูระหาย ห่อละหกสิบบาทเบิ่งพี่น้อง
คือหอสมหมูเนี่ย
ว่าแต่โอ้ยไม่สังเฮียเนาะ ตอนซื้อซ้ำกระปุกอ่าอันนี้นี่ละ ห่อซ้ำกระปุกนี่เปิดออกมาว่าสันมีแต่ใบตองทั้งในห้าขวบมึงเอ้ยอย่าให้กูเห็นเด้อมือหนาเด้อกูจะปล่อยหมาสองตัวนี่ไล่กัดเล่ามันแล้วไป ว่าหยอกแล้วซื้อๆดอก หมูย่อยยายไม้ แจกของเราอยู่ ขายแพงอยู่ไม้เอ้ยไม้ แต่ขายแพงเนื้อหายเนาะไม้เนาะห่อละหกสิบบาทว่าสั่น ห่อใบตองว่าสั่นทอทบเข่านี่เปิดเปิดออกมาว่าสั่นบ่ได้ห่อทอแขน ใส่บักเรียนเด้อ ใส่บักเรียนหรือบักเขือสมนะคะ บักเขือเกี้ยน้อย
ที่จะกระโดดมาอยู่ไปอยู่ข้างล่างถึงไป
มาเก็บแค่น้อย
โดดขึ้นมาอยู่อยู่ล่าง
เจ็บบักนาวจ้า มื้อนี้อยู่กุ๊กบักม่วงอยู่กับบักม่วงสองหน่วยนะจ้านี่คือเก่าจ้าบักม่วงสองหน่วยคือเก่าจ้าบ่ทันได้กินอยู่ดอก มาทันไงอยู่
นางอยู่ดีๆนางอยู่ดีๆนางลง นาง
แต่บักนาวได้สมๆเนาะ
นางลง
เฮ็ดสีสมๆเผ็ดๆนัวๆเนาะพี่น้องเนาะ
ปุ้ยปุ้ย นางลง
ใส่มันเบิดหน่วยหนึงนี่ล่ะ
นั่งลงนั่งนั่งลง นั่งลงนี่ นั่งลง นั่ง
ใส่มะเขือจักหน่วยหนึงนะคะพี่น้อง ใส่สองหน่วยดอก <laughs> ใส่สองหน่วยดอก โอ้ยกะสิฟงไอ้เด้อ
อืมมีกระสือ
อืม <laughs> มีดเสียบตาผัวจะดอก น้ำปลาร้าผัวอีล่าค่ะสูตรเด็ดนะคะ ยัว ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายจ้าใส่หลายๆนัวๆค่ะ อย่าเห็ดลวก มาคุงจักหน่อยค่ะ อย่าเห็ดลูกกันยังวะ เป็นพื้นที่ก่อน อย่าเห็ดลูก ก็พูดมาบัดนี้ตัวเด็ดเท่า สื่อว่าถ้าได้แก้ได้นี่ความแก้ได้นี่ มาเด้อตำสัวกระปุ่นจ้ายั่วๆมื้อนี้กับแก้มว่าสั่นได้ไข่ลูกสองหน่วย วู้กูจะมาสั่ง สองคนทีเดียว อืมสัวกระปุ่นบ่พ่อ อืมบ่พ่อแก้มเอา
เอานี้เราไปใส่นั่น
อย่าเฮ็ด ตำรสจ้าบ่ต้องย่านสินมันมุนค่ะสุดท้ายก็ยำลงคือเก่า <laughs> สุดท้ายก็ยำลงตองคือเก่าจ้า โอ้ยหอมหุยหุย เอาไปไปเฮ้ย ฮะ แซ่บๆนี่นี่เฮ้ย เนื้อตำส่วนกับปุ่นเด้อ เฮ้ยกูบนัวไปไหนเลยถ้าใส่กับปุ่นแล้วมันกับบนัวเฮ้ย จิ้มก่อน จิ้มมั้งเฮ้ย
อืม
กินบ่ ใส่ไปแหลกน้อยหนึ่งเฮ้ย เออ
เทไว้จะเอาโคกไปไว้ยังไง
เออ ม กวนนะเฮ้ยกวนคกนะ เอาเฮ้ยกวนกวนกวนเฮ้ยกวดกวดได้ไหมกูนักเนี่ย <laughs> ตำตัวกระปุ้นจ้า อืมเอาไปไว้นี่เฮ้ยโอ้ยเฮียพอดีดิ โดดปาดโดด ยับกล่องก่อนเด้อ ยับกล่องก่อนเฮ้ย อืม ตำซั่วกระปุ้นจ้า อืม เขาเห็นจังไหนเฮ้ย อย่าฝ่ายแล้วพี่น้องกล่องสีสั้นนี่จักหน่อยเด้อปรับกล่องก่อน กล่องสีสั้นนี่จักหน่อยปรับกล่องก่อนอืมตั้งกล่องบ่ดี อืม มาเฮ้ย <laughs> หมูยอเฮ้ย อืมหนึ่ง ซอยบางๆเฮ้ย หมูยอยายไม้เนี่ยเนี่ย เห็นบ่ว่ากูว่ายายไม้บอกหนึ่งกูหลงซื้อแล้วแม่จะเราซื้อจังได จะเป็นยายไม้เนี่ยแล้วใส่หมวกใส่หมวกขี่รถอีตะแนกมาหัน ขี่รถถีบไฟฟ้าห่างๆดี มือไหนก็มาขอจากแบตอยู่เฮือนคอยเป็นชั่วโมงมานั่งเว้ากันอยู่ เว้า นั่งเว้ากันเลย <laughs> นั่งเว้าเพื่อนยายตีกัน <laughs> เฮ้ย พักรับมือกัน พักสลัดสามใบจ้า จะจะเนี่ย ไข่ลูกนะคะ บักงงเงี่ยวค่ะ แล้วก็หมูย่อ มาแล้วค่ะ อืม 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 โอ้แซ่บ โอ้แซ่บดู แซ่บพี่น้องมาเลย อืม ใช่ เออหมูย่อใหญ่แซ่บเลย มื้อนั้นแล้วขี่รถไฟฟ้าสามกงนั่นเด้ เคยเห็นบ่ รถไฟฟ้าคันใหญ่ๆสามกงนะข้างหน้ามีกงหนึ่งข้างหลังสองกงน่ะนะ แล้วมันก็มีกับอันนั้นคืนเพื่อนรถขึ้นน่ะ ของแล้วก็เต็มหันแล้วมาขายของ ที่ลูกนอนอยู่ในบ้าน <coughs> มาพอดีแล้วว่าอีลาแบตแบตแม่เบิร์ดแม่ขอสากแบตในรถจักข้าวแล้วว่า สากแบตสองชั่วโมงจนแบตเต็มว่าท่าน น่ะแล้วก็นั่งเว้ากันกับข่อยว่าท่าน ข่อยก็นั่งอุ้มหมาสองตัวอยู่แล้ว <laughs> บอกเพื่อนยายสีเออ ตาย ข่อยพ่วงจัก บอกแห้งบ่ได้ ข่อยพ่วงจักแล้วว่า แล้วว่ายายสีน่ะไปยืมเงินแล้วตั้งสองแสนพี่น้อง อ้าว พ่วงจักได้หัน ข่อยถาม เฮ้ยโอ๊ย บอกเรื่อง บอกเพื่อนเนี่ย ทำพ่อข่อยว่า อ่ะ อีแต่ว่าอีจิมันบ่มาบางปีใหม่นี่เด้เอออีจิมันบ่มาบางปีใหม่เนี่ย แล้วบ่มีเงินนะว่า แล้วบ่มีเงินพอดีไปยืมยายไหม ยายไหมบอกข่อยฟังว่าโอ้ย ด่าเอ้ยข่อยว่าก็ข่อยบอกเรื่องไอ้สีแล้วข่อยว่ายายสีนี่เราก็มีเงินเนาะ เออแล้วไปซื้อของมามาใส่หาดเรา แล้วไปซื้อของมาลงทุนหาดเราบอกหลายๆ ที่มีมาแต่ใส่แล้วว่า ยายไหมยายไหมมาสินะ เอามันเป็นจังไดข่อยว่า เออ เงินเป็นเอาเอาไปซื้อของกับเงินป้านี่แล้วแล้วว่ายายไหมว่าจังซี่ ยืมเงินป้าไปจังสองแสนว่าซั่นเฮ้ย พ่วงจักได้นี่พ่วงจักอีหลี คันเราบ่สากแบตเอื้อนเขาก็บ่จักได้ฮะอืม ตานายบ่ จักกี่เลยผัวฝรั่งดิบดีกับว่าพาฟ้ากันกับผัว ฟ้าแล้ว ฝรั่งมันบ่เอาแล้วเนี่ย เนี่ยจะขี้เกียจหลายเนาะอีหลีบ่ อีหลี บ่ว่าแต่ฝรั่ง เนี่ย บักนั่งอยู่ข้างๆนี่แต่ขี้เกียจหลายเขาบ่เอาคือกัน เออ ฝรั่งฟ้าแล้วก็บ่มีเงินใส่บัดนี้ อืม ตายยืมเงินได้หมายสองแสน จังเลย เขาจะมาอย่าให้เรายืมเงินเลย
ผู้ใด
นี่สี นี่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 มากเราเขาแล้วดีขนาดนั้นนี่ นี่สีหัน เรากันอมแอมอมแอม เออ เมื่อนั้นเห็นแล้วยางมากเพื่อกับมานั่งในสนแนนมาบอกกัน จักมันบอกอีหยังนะเพิ่นแหงคนอีโตนคนง่าย
เรามาขอแป้งนัวได้มัน
คอยเป็นนัว
อืม
จะเอาให้แล้วบ่
หาเราอยู่
ถ้าพ่อกูว่าเป็นงัวกูไปใส่เหรอ ตายบ่แม่นให้ไปครึ่งนึงผลบ่เป็นงัวกูเบิ่งเบิ่งให้กูเบิ่งก่อน
<coughs> ให้เรานิดเดียวนึงนะ
ตาย กูว่าแล้วเป็นงัวกูเต็มตุกไปใส่
เดี๋ยวว่าเราซื้อก่อนแล้วเสียมาแทนหรอกครับว่า
ตาย ให้ของผู้อื่นกับบ่บอกเมียเนาะ
มันจะสี
ของอยู่ของกินกับบ่บอก ในเฮือนในซ่านนี่มีแต่ข่อยตะบ้าซื้อบักแป้งมันบักพริกบักเกลือ สิให้ผู้ใดก็บอกข่อยแหน่ติ ถ้าพ่อดอกบ่แม่นหยุ่มใส่ตีนสินบ่เมื่อ สิพกสินบ่เมื่อ
จะไปตองกล้วย
เดี๋ยวฮอแล้วสิไปตอกกล้วยแล้วก็ใส่พกสินแม่นบ่
อืม
ฉันพ่อว่านางสีบางๆเตาเมื่อ <laughs> สีสี เจ้าผู้สีผู้ขายนะไปไกล <laughs> เจ้า ข่อยเศร้าเป็นหนีแล้วเลยเด้อข่อยจะแบบฟังเขาไปซื้อของนี่ข่อยจ่ายแล้วเงินสดเลย ตายแบบเป็นนายมาก่อนถึงงัว ได้จี นึกว่าอีสานไหนครับจ๊ะ เขาถามหาข่อยบ่ ฮะ มาถาม
ถามอยู่
จะว่าข่อยไปใจ
ไปตลาด
อาบน้ำ จะโอ้ ไปตลาดจะได้สาม เออเมื่อวานนี่ต้องข่อยย่างมาตลาดฮะ จะโอ้ เมื่อวานนี่ย่างไปตลาดพี่น้องบ่มีรถ รถเพ่ซ่อมบ่ทันแล้ว ใช่เดี๋ยวแต่มันบ่ไกลสามโล บ่ไกลเด้สามโล ย่างหางัวหากล้วยงัวกล้วยเสียยังย่างไกลกว่านั้น
สามมาแต่ไส
สามโล
หาโล Google Map น่ะ
ห้าโล
อืม
กระซังซีมัน Google Map อันนี้ Google ขากู
ขนาดตอนนี้ออกไปหาบ้านเขายังโลนึงอ่ะ หน้าบ้าน
โอ้ยเราบ่มาเนาะจะเอิญแล้วกินตำบักหุ่งนะ ไม่เสีย ตาย จิตหนียายสมัย สองแสนพุ่นแพ้มามามาขอเป็นหน่วย เป็นหน่วยคนคอยซื้อคนมักซื้อกระทุงใหญ่เลยแล้วขอมาเทใส่กระปุกไว้เต็มกระปุก สัมพอวะเป็นหน่วยไปใส่
แซ่บเนาะ
แซ่บแล้วน้ำปลาแหลก น้ำปลาแหลกผัวอีหลาจ้าผู้ใดมักนะคะผู้ใดอยากเอาไปซิม สั่งซื้อได้นะคะ มีเก็บปลายทางนะคะ แบบโอนนะก็มีจ้า อืม อืม
งามมากเลยบอก
อืม อืม สิจงไว้กินสุกเลยเนี่ย เฮ้ย ผู้ใด นาง ลกเอาโลด เขามาขอพัก หลังบ้าน ไปเบิ่งเขาก่อน ไปเลยพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า เออเออเออไปแล้ว